ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ <coughs> ทุกวันนี้เนี่ยมีคนเข้ามาติดตามในช่อง YouTube ผมเนี่ยเรียกว่าเกินคาดนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ นะครับ คอมเมนต์ที่เห็นแตกต่างนะครับ เข้ามา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับของ <coughs> ในช่องที่ผม ทำพระเครื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอยากจะนะครับมาชวนทุกคนนะครับเข้ามาศึกษา พระ ที่ลงกรุนะครับ ลงกรุ ต้นพิกุล ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนมันเรียกว่า มันมีความ คืออยากเก็บ พระของหลวงพ่อกวย นะครับ ซึ่งมันมีเยอะนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันถูก บางสิ่งบางอย่างนะครับ เช่นเรื่องของการเงินนะครับ เข้ามาเจือปน นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยหนึ่งมีทั้งที่เรารู้ว่า มันมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ถูก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บางคนเนี่ยเข้ามาทำมาหากินนะครับ เอาพระมาสวม มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แต่วันนี้ผมขอแยกเป็นเรื่องของเรื่องกรุต้นพิกุลดีกว่า คือกรุในวัดท่าน พระกรุเนี่ยจะเป็นพระที่ จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดูง่ายมาก แต่ถ้าทุกวันนี้ที่ผม อยู่ตามสื่อโซเชียลนะครับ เดินตามสนามพระนะครับกลับกลายเป็นว่าพระกรุ คน ให้ความสำคัญแล้วก็มีความรู้น้อยมากนะครับ แต่ในมุมของพ่อค้าเนี่ย คำว่ากุต้นพิกุลในวัดท่านเนี่ยมันทำให้พระมีราคา นะครับ มันก็เลยเอาพระ นะครับ มันก็มีพระที่ ทำมาจงใจเลียนแบบนะครับ เพื่อขายได้แพงๆนะครับ โดยอาศัยชื่อว่ากุต้นพิกุลทำมาหากินกัน นะครับ ก็ มันก็เป็นเรื่องอดรนทนไม่ได้เนาะก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับกุต้นพิกุลนะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมบอกก่อนนะว่า คนที่เข้ามาดูในช่องผมนะครับ ขอให้อย่าเชื่อทันที ให้คุณตั้งคำถามเยอะๆนะครับ เกี่ยวกับ ข้อมูล เกี่ยวกับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ข้อมูลทางโบราณคดี ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเข้าถึงพระ ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็วิธีคิดด้วยตัวคุณเอง ด้วยความเป็นจริง บนองค์พระ นะ ผมไล่เรียงของประวัติก่อนประวัติคร่าวๆนะคร่าวๆที่มีบันทึกกันมานมนานนะครับเกี่ยวกับกุต้นพิกุล นะครับ แต่ต้องบอกอย่างว่าคือพระที่ผมเอามาเนี่ยมันก็คือเป็นพิมพ์ขุนแผน แต่ว่าในกุท่านเนี่ย <coughs> มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ ประวัติท่านเนี่ยก็คือคร่าวๆเนี่ยที่มีบันทึกไว้ที่วัดเนี่ย ก็คือท่านสร้างนะครับ ช่วงราวๆปีพ.ศ. 2490 นะครับพระส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดินกับพระผงพุทธคุณ แล้วก็มันมีส่วนหนึ่งนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่นะคำว่าเขาใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นพิมพ์พระขุนแผนแต่บอกว่าทำมากมายหลายพิมพ์ พิมพ์พระขุนแผนเนี่ยมันมีพิธีใหญ่อันนึงนะครับเป็นพิธีเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะเป็นพิธีเกี่ยวกับ ในศิษย์สายนะครับในศิษย์สายหลวงปู่ศรีวัดพระปรางนะครับ พิธีนั้นเนี่ยไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าเป็นที่วัดไหนแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือท่านจะพกไป ในหลายๆพิธีนะครับเอาเป็นว่า พิธีที่ชัดเจนที่สุดก็คือที่วัดพระปราง ของบูชาครูนะครับหลวงปู่ศรีวัดพระปราง พิธีที่มีการ ลงไว้ชัดเจนที่สุดก็มีเป็นพิธีหนึ่งนะครับ ที่ มีเกจิอาจารย์นะครับที่เป็นลูกศิษย์ ทุกคนจะเป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่ศรีนะครับเช่นหลวงปู่แป้นวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวหลวงพ่อช่วง วัดแหลมคาง นะครับหลวงพ่อเชนวัดสิงห์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อกอวัดโพลังกานะครับ ทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อเนี่ยก็คือเป็นเกจิ <coughs> เป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อศรีวัดพระปรางทั้งสิ้น นะครับ พิธีเหล่านี้ส่วนใหญ่หลวงพ่อกวยจะนำพระเข้าไปปลุกเสก นะครับ เมื่อคราวที่จะต้องลงกุเนี่ย คือพระเนี่ยมันมีการแจกจ่ายไป พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ต่างๆที่เป็นพิมพ์ลงกุ มันก็ต้องมีไม่ลงกุก็มีนะครับมันก็คือส่วนที่หลวงพ่อแจกจ่ายไป ส่วนการลงกุเนี่ย <coughs> เท่าที่บันทึกไว้อะก็คือ หลวงพ่อจะใส่ภาชนะดินเผา ไม่ก็เป็นบาตรที่เหลือใช้นะครับบาตรเก่าๆ พิมพ์พระมีเยอะนะครับ มีเยอะ ส่วนบริเวณที่ฝังอ่ะก็คือใต้ต้นพิกุลนะครับบริเวณใกล้ๆหน้ากุฏิท่าน แล้วก็หลายปีนะครับช่วงประมาณปี 2010 เนี่ยก็คือ ต้นไม้มันล้มนะครับก็เลยมีการขุดต้นไม้แล้วก็เจอพระ ทีนี้เนี่ยพระโดยส่วนใหญ่ผมอย่างที่ผมบอกแล้วนะก็คือมันเป็นเนื้อผงพุทธคุณกับเนื้อดินเผา พิมพ์เท่าที่รวบรวมได้นะครับนี่อันนี้ตามประวัติวัดนะครับก็คือพิมพ์ขุนแผนขุนแผนซุ้มเล่นแก้ว ขุนแผนขี่หงพาย ขุนแผนนั่งกุมาร ขุนแผนพายเดียว ปกโพเล็กพระชินราชนางพญา สมเด็จฐานสามชั้นหูใบสีมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นพิมพ์สามชั้นเหมือนกันหูใบสีแต่ว่าตัดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็พิมพ์พระพุทธเจ้าในวิหารฐานพระทิพย์ <coughs> พิมพ์พระประธาน แล้วก็มีอื่นๆอีกที่ไม่ได้ลงไว้นะครับแล้วก็มีพิมพ์ที่ถอดพิมพ์มาจาก พิมพ์งาแกะหลวงพ่อเดิม นะครับกูเนี่ยเท่าที่มันไม่ชัดเจนนะครับที่วัดลงไว้เนี่ยก็คือ09ก็ปี10พระเครื่องเนี่ย <coughs> คือลูกศิษย์ที่มาเจอเนี่ยก็ถามว่าพระใครหลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยพระของกูเองนะครับกูฝังไว้เอง พอตอนขุดพบเนี่ยหลวงพ่อเอาไปแจกจ่ายนะครับ ท่านแจกนะครับท่านแจกโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่มาทำบุญที่วัดนะครับ คือทุกวันพระแน่นอนแหละคนก็มีมาทำบุญอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อก็แจกจ่ายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยมันก็จะมีทั้งลงกุและไม่ลงกุนะครับ แล้วก็ <coughs> สักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยผมก็เลยทำคลิปนะครับทำคลิปเอาไว้นะครับเพื่อจะดูอันนี้จะเป็นชุดลงกุนะครับ ทุกวันนี้ก็คือมันมีพระที่เอามายัดนะครับก็คือการที่พระไม่ได้ลงกุนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นพระลงกุ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนะครับทำคลิปไว้นะครับให้มาดูกันนะครับพระลงกุควรเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันโดนสวมโดนยัดนะครับเอาพระเลียนแบบเอาพระตกแต่ง มาทำ มันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ยมันก็เลยอาจจะหลงทางไปได้นะครับเพราะทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเนี่ย นะครับมากมายขึ้นทุกวัน มาดูกันก่อน อย่างที่ผมบอกเสมอว่าก็คือ การที่จะเก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อกวยหรือพระเกจิอื่นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีความรู้พื้นฐานใหญ่ๆเลยนะก็คือความรู้ทางประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ก็คือประวัติของหลวงพ่อแหละ ท่านบวชเมื่อไหร่ทำพระเมื่อไหร่ อะไรทำบ้างนะครับ คือข้อมูลเหล่านี้มันจะทำให้เราหนึ่งเราก็รู้อายุพระ นะรู้ความเป็นไปได้ทุกสิ่งอย่าง สองความรู้ทางโบราณคดีนะครับโบราณคดีก็คือศิลปะนี่ ที่เป็นพิมพ์พุทธศิลป์ที่ มักจะใช้ มันก็เหมือนภาพวาดของ อาจารย์เฉลิมชัยครับ ท่านมักจะ วาดอะไร เราก็จะพออ่านแนวทาง มันก็พอที่จะเจอที่ไหนแล้วจำลายมือท่านได้เอ้ยเอามีพิมพ์แบบนี้ด้วยเอ้ยมีรูปวาดแนวแบบนี้ด้วยนะครับ ถามว่าท่านชอบวาดพระพุทธท่านชอบวาด นี่โดยส่วนใหญ่นะครับไปเจอท่านไปวาดซุปเปอร์คาร์เนี่ย หรือท่านไปวาดภาพผู้หญิงภาพนูดเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ นะครับผมก็ยกตัวอย่างนะก็คือเราจะได้เข้าใจพุทธศิลป์เนี่ยบางครั้งอ่ะ คือพิมพ์ขุนแผนเนี่ยมันเยอะมากบางครั้งก็เอาหลวงพ่อสวงนะครับพวกอุ้มนาง นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อสวงเนี่ยเอามายัด มันก็เลยสับสนไม่หมดนะครับพิมพ์ขุนแผนของท่านนะเยอะก็จริงนะครับแต่มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของท่านอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่อยๆศึกษาไปนะ แล้วก็ความรู้ทางกายภาพก็คือทางความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเราจะได้ดูพระเก่าเป็นนะครับอายุถึงไหมโครงสร้างเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงมันถึงไหม นะครับพระมันผ่านกาลเวลาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราเข้าใจไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือพระเกจิใดก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจดจำพิมพ์เนาะ โอ้คุณจำไม่ไหวหรอกเชื่อผมเถอะเกจิอาจารย์ มีเยอะแยะมากมายแต่ละเกจิก็ทำพระเยอะ เอาง่ายๆแค่หลวงพ่อกวยอย่างเดียวคุณนั่งท่องอะ นั่งท่องพิมพ์แรกยันพิมพ์สุดท้าย พอจำพิมพ์สุดท้ายได้พิมพ์แรกคุณก็ลืมแล้ว นะครับ อ่ะ ทีนี้มาผมจะมีแนวทางนะครับให้คุณได้ศึกษา เอาไปเก็บพระของท่านว่าอันนี้คือพระลงกุอ่ะแยกนะ พระชุดนี้มีทั้งลงกุไม่ลงกุ เราก็ต้องดูว่าอ่ะถ้าไม่ลงกุอายุพระมันถึงไหม นะครับเห็นมันบอกว่า <coughs> อย่างที่บอกไว้ก็คือแล้วถ้าเราเข้าใจโครงสร้างเข้าใจสิ่งที่เอามาทำเราก็หาอายุเจอนะครับอ่ะลงกุ เป็นยังไงไม่ลงกุเป็นยังไง นะ อย่างแรกก่อนทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ธรรมชาติก่อนธรรมชาติในการสร้างพระของท่าน นะครับเขาเรียกเชิงช่าง เชิงช่างเนี่ยมันก็คือเราจะได้หา วิธีการสร้างพระ ต้องบอกอย่างนะทุกวันนี้ทุกคน โดยส่วนใหญ่เนาะดูพระไม่เป็น ด้วยอย่างแรกเลย ก็คือไปหลงเชื่อว่า ดูตำหนิตรงนี้มีแค่ตรงนี้มีตรงนี้มันต้องแบบนี้ ตรงนี้ต้องมีติ่งตรงนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อสัก 2-3 เดือนก่อนผมยังคุยกับ นะครับ FC ท่านหนึ่ง นะครับเขาก็บอกว่า พระกุนั้นน่ะ ตำหนิต้อง นะครับต้องแบบนี้แบบนี้ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างนะเขาบอกผมก็พูดตามสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ย แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่พระกุนะ ต้องมีเนื้อเกินตรงนี้ นะ แล้วก็มีเนื้อเกินตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ใช่นะครับโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรคุณก็ศึกษาในแบบของคุณไป นะครับ ไม่มีผิดมีถูก เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกถ้ามานั่งท่องพิมพ์อ่ะไม่มีทางจบเพราะหลวงพ่อมีเยอะแยะมากมายเอาเนี่ยแค่พระกุนะยังไม่นับพระอื่นๆนะ ที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยก็เกือบ10พิมพ์แล้วนะและยังที่ไม่ได้ลงบันทึกอีก และในแต่ละพิมพ์เนี่ย มันเหมือน เหล็กใหม่ๆนะครับกับเหล็ก100 ปีคุณว่ามันจะเป็นยังไง นะแค่นั้นก็ลองคิดเอาละกัน ไอ้ตำหนิมันจะน่าจะยังอยู่ไหมนะครับไม่น่าอยู่แล้วไปหมด อ่ะมาดูกันธรรมชาติในการสร้างพระ ของหลวงพ่อเป็นแบบง่ายๆ2-4 กว่ามันก็เป็นการนะครับแกะบล็อก แบบง่ายๆนะครับหรืออาจจะเป็นพิมพ์อื่นเป็นของเกจิอื่นแล้วก็ท่านก็มาถอดพิมพ์อาจจะเป็นพระกุนะครับ มีความเป็นไปได้หมดส่วนใหญ่นะจะเป็นพระกุ แล้วก็ท่านเอามาถอดพิมพ์นะครับเป็นบล็อกหน้าเดียวนะครับแกะด้วยศิลปะนูนต่ำคำว่านูนต่ำก็คือแกะง่ายๆ นะครับ บล็อกก็จะเป็นบล็อกส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกเปิดตูด เปิดก้นนะเนาะก็คือกดพิมพ์พระแล้วกดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดันออกนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าพระไม่โก่งแสดงว่าเขาก็ เรียกว่าปั้นเนื้อค่อนข้างดี การผสมมวลสารแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ มีความอ่อนแก่อ่อนเกินไปพระก็โก่งนะครับถ้าแข็งได้ที่ก็มันก็โอเค ไม่โก่งนะครับ สองก็คือธรรมชาติในพุทธศิลป์เนี่ยผมบอกแล้วก็คือ พุทธศิลป์เนี่ยมันก็คือเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าพระส่วนใหญ่ท่านเป็นยังไงถ้าเราเข้าใจ ส่วนใหญ่อะท่านถอดจากพระกุนะครับ ถอดจากพระกุพวกนี้ก็คือศิลปะที่เป็นพระกุทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของกุกล่องข้าวน้อยนะครับกล่องข้าวน้อยยโสอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เป็นพระกุนั่นแหละท่านนำมาถอด นะครับ ต่อไปเรื่องของเนื้อหาส่วนใหญ่ ธรรมชาติในเนื้อหาเนี่ย ผมขอร่วมกับความเก่าแล้วกัน สิ่งที่เราเจอในกุเนี่ยก็คือเป็นผงพุทธคุณกับดินนะครับดินก็ต้องดินเผานะผมไม่มีนะครับมีวันไหนเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ชม มาดูกัน เนื้อหาคือธรรมชาติในเนื้อหาก็คือ ถ้าเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณในช่วง 2-4 กว่าเนี่ย ถ้าคนเข้าใจ นะครับเรื่องของหลวงปู่นาคนะครับใครดูพระหลวงปู่นาคเป็นต้องบอกว่าคุณก็ดูนี้เป็น ดูพังขุนพรหมเป็นคุณก็ดูอันนี้เป็น ธรรมชาติเดียวกันก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเชิงโครงสร้างของผงปูน นะครับผงปูนที่เอามาทำเนี่ย เมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ย นะตีอายุพระก็60 70 ปีอ่ะ70 ปีโดยประมาณเนาะ70 ปีนะครับพระ70 ปีอยู่ในสภาพที่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วว่า ท่านจะใส่ภาชนะง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาชนะดินเผาอาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่มันใหญ่หน่อย บาตรก็มีบาตรพระก็มี นะครับบางอันก็จะมีเจือสนิมบ้างนะครับเพราะมันเป็นบาตรเก่า แต่อันที่เป็นภาชนะดินเผานะครับมันก็จะมีแค่คราบดิน นะครับโดยส่วนใหญ่คราบความชื้นคราบดินเข้าไป ทำปฏิกิริยากับองค์พระทำให้องค์พระเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันก็คือโครงสร้าง ก็คือวัสดุ นะครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่นพระองค์ใส่ไปใหม่ๆนะมันก็พระใครเห็นพระใหม่นะนึกภาพพระใหม่ออกเนาะ พอผ่านกาลเวลานะครับมันแน่นอนละฝังไว้ในดินมันก็จะมีความชื้นนะครับมีดินเข้าไปเกาะ นะครับ พอความชื้นเข้าไปเนี่ย สิ่งที่นั้นมันก็เริ่มทำปฏิกิริยากันนะครับ ผงปูนนะครับมันก็ตัวของผงปูนเองเนี่ยมันก็คายความชื้นขึ้นมาด้วยคายน้ำมัน ที่เป็นตัวประสานในการสร้างพระมาด้วย นั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นคราบเหลืองๆเหลืองๆนั่นก็คือตัวประสานนะครับในยุคนั้นน่าจะเป็นเอาดูส่วนใหญ่แล้วกันเนาะจะเป็นน้ำมันตังอิ้ว นะครับ อันนี้ชัดหน่อยก็จะมีทั้งเนี่ยมันก็จะมี ส่วนที่ระเหยขึ้นมาส่วนที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับ องค์พระ ดูตรงนี้ส่วนใหญ่ การทำปฏิกิริยาโดยที่เราเข้าใจโดยส่วนใหญ่จะเป็นพระบางขุนพรหมอันนี้มีความใกล้เคียงกัน การที่จะ เกิด ปฏิกิริยานั้นก็คือ พอผงปูนนะครับมันทำปฏิกิริยามันก็เกิดการปูดบวมนะครับเกิดการปูดบวมของผิวพระ นะ มันก็เกิดการ บวมเกิดการก่อนนะครับเกิดการพังของผิวหรือเกิดสิ่งที่เกิดเข้ามาคุมนะครับ มันเป็นผงแคลเซียมนะครับโครงสร้างหลักเป็นแคลเซียมแคลเซียมเนี่ย บางครั้งถ้าเราไม่เข้าใจนะครับคุณไปหา ปืนเปลือกหอยนะครับที่เขาทำวิจัยไว้แล้วว่า เปลือกหอย100 ปี มันจะเปลี่ยนสภาพยังไงเปลือกหอย1,000 ปีมันจะเปลี่ยนสภาพยังไง นะครับคุณก็จะเข้าใจ ของพวกนี้มันจะงอกขึ้นมาทับถมกัน จากตัวพระเองนะแล้วก็จะมีปัจจัยภายนอกเช่นดินนะครับดินเข้าไปเกาะ ดินเข้าไปเกาะ ถามมันปูดบวมได้ไงก็มันมีน้ำจากตัวจากองค์พระเอง น้ำจาก ใต้ต้นนะครับคือน้ำที่มาจากปัจจัยภายนอก นะครับ มันก็ทำให้ปูดบวมนะครับบวมเนี่ย ดูจากองค์อื่นบ้าง เห็นไหมครับแต่ละสภาพแต่ละองค์เนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเลย นะครับถ้าเหมือนกันก็ไม่ดีแล้วล่ะนะครับคราบก็จะเป็นธรรมชาติดูที่หัวไหล่ท่าน นะครับมันก็จะเป็นแคลไซต์นะครับเป็นแผ่นผลึกเลยแหละขึ้นมาเป็นแผ่นผลึก ดูข้างพระพักตร์ท่านเนี่ยการปูดบวมก็เหมือนในสมเด็จบางขุนพรหมครับ การปูดบวมแบบนี้เขาเรียกฟองเต้าหู้นะก็คือลักษณะการ ปูดจากเม็ดเล็กๆขึ้นมาค่อยๆเป็นเม็ดใหญ่ กายภาพพวกนี้เนี่ยในภาคกุจะไม่ซ้ำกันเลย มันจะแตกต่างมันจะขึ้นรูปแบบเหมือนกันแต่จะต่างที่ บางองค์ขึ้นตรงนั้นบางองค์ขึ้นตรงนี้เนี่ยครับ ลองดูอีกองค์หนึ่ง คุณดูสภาพนี่ครับอันเนี้ยปูดขึ้นจากเม็ดเม็ดเม็ดมันเล็กๆมาก่อน แล้วก็มีดินเข้ามาปะปน นะครับ สภาพแบบนี้มันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจะเป็นธรรมชาติมันก็เหมือน ลาขึ้นเหมือน เนี่ยครับมันก็ปูดบวมของจากเรียบๆมันก็ค่อยๆบวมจากความชื้น มีแคลไซต์ขึ้นมาคุมมีดินเข้ามาปะปน ดินก็จะมาเกาะแข็งเลยนะครับ ดูอย่างนี้เห็นไหมครับมันก็ปูดบวมทั้งองค์ แล้วก็มีคราบนวลๆก็คือคราบน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยขึ้นมา ปะปน นะครับกับความชื้น ผมพยายามให้ดูหลายๆองค์นะคุณจะได้เข้าใจ ว่าแต่ละองค์ มีการเปลี่ยนสภาพที่ไม่เหมือนกันเลยสักองค์เดียว บางองค์เขาก็มีทาลักนะบางคนเขาก็เอาไปทาลักบางๆคือสมัยก่อนการทาลักก็เป็นการรักษาสภาพพระนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกก็มีนะ เนี่ย ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างตรงนี้เราจะเข้าใจว่าพระกุมันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่เหมือนกันอ่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมฝากไว้ อ่ะ <coughs> การจาน เผอิญผมได้จานมา3องค์ การจานถ้าของแท้นะครับการจานคุณนึกเอากันว่าหลวงพ่อจานเนี่ย จะไม่เหมือนกันเลยถ้าของเก๊มันจะเหมือนกันทุกองค์คือเส้นสาย ลายมือมันจะ เหมือนกันทุกองค์ ถ้าเหมือนกันทุกองค์เก๊แน่เพราะเขาก็ปั๊มมาจากต้นแบบอันเดียวกัน ลองสังเกตนะครับลายมือหลวงพ่ออันนี้จานตอนพระหมาดๆนะ ลายมือแต่ <coughs> ละองค์จะไม่ซ้ำกันตำแหน่งการอยู่ก็ไม่ซ้ำกัน แต่มันใกล้เคียงกันอันนี้จะโค้งนั่นหน่อยอันนี้จะโค้งมนหน่อยสังเกตได้ ดูองค์ที่จานมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นี่ซ้ำกันไหมครับตำแหน่งการอยู่ก็ไม่ซ้ำกัน เนี่ยก็คือมันเป็นตัวบ่งบอกได้ว่า พระเนี่ยจานแท้ไหมนะครับสังเกตดู นะครับการตำแหน่งการอยู่ก็ไม่เหมือนกัน นะครับร่องก็มีการถักๆบ้างเดี๋ยวดูอันนี้ การถักน้ำหนักที่ถ่ายไปมันจะไม่เท่ากัน นะครับ บางคนเขาก็ปั๊มมานะเขาก็ปั๊มมา เนี่ยการถ่ายการถากการลงน้ำหนักมันจะมีเบามี ก็คือเป็นธรรมชาติของลายมือคนนะครับเหมือน <coughs> เราเซ็นลายเซ็น นะครับมันก็ไม่เหมือนกันทุกอันอะแต่มันรู้เลยเนี่ยลายเซ็นของเราแน่นอน คุณลองไปเซ็นเอง10 อันมันก็ใกล้เคียงกันหมดอะนะ แต่มันก็ไม่เป๊ะ อ่ะ ก็ฝากไว้ นะครับ เรามาดูลืมดูธรรมชาติในข้างหลังนะในแต่ละองค์เป็นไงครับเนี่ยการเปรียบเทียบ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ซ้ำกันก็คือ <coughs> แต่ละที่การขึ้นการปูดบวมมันก็จะไม่ซ้ำกัน เนี่ยแหละคือลักษณะพระกุ นะครับจานมีไม่จานมี แต่ลักษณะกายภาพมันก็ใกล้เคียงกัน อ่ะ ก็ฝากไว้นะครับเป็นพระที่ เป็นชุดในกุต้นพิกุลนะครับ เพราะทุกวันนี้ ลูกศิษย์ท่านเยอะขึ้น แล้วก็ คนก็เอาพระเลียนแบบนะครับตกแต่งอย่าลืมนะครับพระลงกุมีราคาหมดแล้วทุกคนก็เป็นที่เสาะหา นะครับแล้วก็ คนที่ทำมาหากินกับหลวงพ่อโดยไม่ได้ศรัทธาแล้วก็คือทำแค่เลียนแบบมานะครับ แล้วก็เอาพระที่ตกแต่งเอาดินมาป้ายบ้างอะไรบ้างนะครับแต่กายภาพเรียบกริบ นะครับเอาคราบนู่นคราบนี่มาป้ายนะครับเนี่ยผมก็ทำคลิปไว้จะได้แยกแยะออกนะครับว่ามันมีฟองมันมีไขมันมีการปูดบวมมันมีปัจจัยแบบนี้แบบนี้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่โดนพระเก๊นะครับแล้วก็ นะก็ถ่ายคลิปแล้วท้ายคลิปแล้วนะครับใคร ดูแล้วนะครับก็ลองคิดตามดูก่อน คิดว่ามันโอเคไหมมันจริงไหมมันมีความเป็นไปได้ไหม นะครับในข้อมูลที่ผมบอก แล้วก็ฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ติดตามขอบคุณคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่เข้ามาดูรับชมนะครับผมก็หวังว่า มันก็เป็นประโยชน์เนาะผมก็อยากทำไว้เพราะไม่อยากให้พวกคุณโดนพระเก๊กัน คุณเอาไปดูคุณไปดูคิดตามเสร็จปุ๊บคุณก็เอาไปซื้อพระด้วยตัวคุณเองได้ ไม่โดนพระเก๊นะครับเพราะก็ไม่ได้อยากผมก็ไม่ได้ส่งเสริมมันก็เป็นการเอาเปรียบหลวงพ่อ นะหากินกับชื่อเสียงคนอื่น นะครับ โดย คนแขวะคนที่ได้ไปก็เอาเศษอิฐเศษปูนนะครับก็ไปอาราธนาขึ้นคอชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้น นะ มันก็ อย่างที่ผมบอกแหละเอาเศษอิฐเศษปูนแขวนคอก็มันก็ไม่มีอะไรดีครับแถมเสียตังค์ด้วย ไปสนับสนุนคนพวกนี้นะครับให้ทำมาหากินกัน นะครับโอเคก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ ที่มาดูจนถึงท้ายคลิปนะครับก็ขอให้ทุกคน ได้พระแท้ของหลวงพ่อกวยทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับผมชัชเมืองจันท์